Top speed ahead.
Never surrender.
Ready for takeoff. Boom and zoom.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Iron Marine part ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ part ที่แล้วครับ เรามาถึงดาวอาเซนดาอานะครับ กับ Spec Ops ด่านแรกของดวงดาวดวงนี้นะครับ ก็คือเป็นด่านแฮ็กเปิดประตูต่างๆนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเข้าสู่ด่านถัดไปของ Spec Ops ในอาเซนดาอากันเลยนะครับ กับด่านนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กับด่านที่มีชื่อว่า Divide and Conquer นะครับ ส่วนข้อมูลของด่านนะครับ ข่าวแจ้งเตือนถึงโรงกลั่นร้างที่เป็นหัวใจหลักของการซ่อมบำรุงของพวกเพอริเพอรอย เราต้องรีบและยึดครองโรงกลั่นเพื่อตัดกำลังเส้นทางเสบียงของพวกมัน โชคร้ายที่ฮีโร่ของพวกเราติดอยู่กับการรบที่แนวหน้า กองกำลังของเราเลยไม่มีความช่วยเหลือจากพวกเขาในครั้งนี้ เป้าหมายของภารกิจนะครับ ก็คือการยึดครองโรงกลั่นที่เป็นศูนย์กลางนั่นแหละครับ แล้วก็ท่าทางจะมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือด่านนี้เหมือนกับว่ามัน fix มาให้ไม่ให้เราใช้ฮีโร่ด้วย ก็แสดงว่าด่านนี้มีแต่ฐานโดดๆทั้งนั้นเลย เออ โอเค คราวก่อนเป็นชาตราไปละ ไหนๆถ้าคราวนี้เอาฮีโร่มาไม่ได้ งั้นคราวนี้ตั้งไว้ก่อนแล้วกัน
Requesting selection.
เป็นดอกเตอร์กราฟก่อน
Systems online.
ถึงรู้ว่าด่านนี้ไม่มีฮีโร่มาใช้ก็เถอะนะ แต่ก็เอา เดี๋ยวค่อยว่ากัน เติมเสบียงก่อน ครั้งนี้คือการภารกิจยึดครอง อืม เอาอันนี้มาแทนแล้วกัน เน้นจัดหนักเต็มรูปแบบไปเลย อ่ะ โอเค ไม่เสียเวลาละ ดูซิว่าพอเราไม่มีฮีโร่มาช่วยในครั้งนี้แล้วเราจะเล่นยากแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง โอเค เหมือนมีทางเข้ามาได้สองทาง หนึ่ง แล้วก็เอออันนี้
Honor to serve.
เอาอีกสัก โอเค อันนี้แล้วกัน
Positioning.
เราสร้างฐานให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า แล้วก็
Shoot and scoot.
เราใช้สเคลสตรอมอยู่แถวๆนี้ดีกว่า จะได้คุ้มกันฐานเราจากพวกโจมตีทางอากาศด้วย ก่อนอื่นก็
It's agreed.
เดี๋ยว ระหว่างที่รอเราก็เออไปสอดแนมก่อน
Sharp thought.
มีอะไรมั่ง
Good idea.
รอบๆมีรอบฐานเรามีอะไรมั่ง
Concentrate. Sharp thought. Good idea.
ไม่มาละ
Raw thought.
ถอย
Good idea. Human. I lead.
ถล่มเลยอ่ะ
Concentrate.
มีอะไรเพิ่มไหม
Good idea.
ตรงนี้ไปไม่ได้ละนี่สิ้นสุดทางตรงนี้
Search sharp thought.
กำลังตัดทหารให้
Idea. Raw concentrate. Certain sharp thought. Good idea.
โอเค
Raw concentrate.
เอาละก่อนอื่นเลย
Concentrate. Sharp. Good idea. Raw thought.
Very well.
ก่อนอื่นเลย จัดการตัวนี้ก่อน
To the front. Marching.
จัดการก่อนเลย
Double time.
จัดการส่วนเรียกกำลังเสริมพวกมันก่อนตอนนี้เอ่ออัปเกรดฐานให้พร้อมก่อน
Granted. Formation. To the front.
ยิงมัน
Grenade.
อ่ะ
Double time. Out and out.
มา
Very well.
อืมอ่าอ่าฮะโอเคตรงนี้เคลียร์ละ
Formation. To the front. Marching.
แล้วก็เออเพิ่มระยะโจมตีนิดนึง ระหว่างนี้เราสร้างตัวอะไรขึ้นมาก่อนดีกว่าดีวะเออ sniper แล้วกัน
Lock and load.
นี่จำเป็นละ
Right away. Understood.
อ่ะสำรวจก่อน
Sharp. Good idea. Effortless. Raw la taught. Concentrate. Certain. Sharp. Good idea. Effortless. Raw la taught. Concentrate. Certainly. Sharp thought. Good idea.
โอ้ย
Effortless. Raw la
ถอยเลยอันนี้
Sharp thought. Good idea. Effortless. Raw la taught. Concentrate.
โอเค ตรงนี้น่าจะพร้อมละ
Out and out.
ใช้บอทเลขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็โอเค ไม่มีอะไรละ
Very well. Grenade!
ถล่มเลยอะ เปลี่ยนเป็นไดโพแมท แล้วเราบุกไปแบบเงียบๆ
Honored.
Formation! To the front. Marching. Double time.
โอเค
Out and out.
บุกไปเรื่อยๆทีนี้
Very well.
เดี๋ยว มีตัวนั้นอยู่ เปลี่ยนเป็น engineer
All right.
ไปพวกเราลุยลุยลุย อืม ยิงมันเลยเอา ยิงกับ laser ray เลยเอา พังไหม พังไหม ไม่พังละ โอเค แล้วถอยเลย
Five by five.
ถอย
Surat Foga.
เดี๋ยว sniper
Without fail.
ถอยมาข้างหลัง โอ้ย เมื่อกี้พลาดไปนิดนึง อ่ะ โอเค ตอนนี้คือเราเปลี่ยนเป็นตัวสอดแนมก่อน
Sharp thought. Good idea. Lead. Effortless. Raw la taught. Concentrate.
ไปไป
Certainly.
เราต้องการตัวเปิดประตู ก่อนอย่างน้อย
Sharp thought. Good idea. Human. Raw la concentrate. Certain. Sharp thought. Good idea, human. I lead. Raw la taught.
ถอย
Concentrate. Sharp. Good idea. Lead.
อือฮึ
Effortless.
เอาไปก่อนไปก่อนทีนี้
Concentrate.
ตรงนี้เปิดละ เราต้องการกำลังคนเพิ่มด่วนจีเลย ปัญหาคือพวกบ้านมันโผล่มาแล้วด้วย
Good idea.
เอาพวกเราถอยก่อน
Yes.
ถอยกลับฐานก่อน ตรงนี้ กลับไปที่ฐานก่อน
Effortless. Concentrate.
Sharkbot enabled. Target locked.
ถ่วงไว้ตรงนี้ ไป
Positive. Proceeding.
โอเค เราต้องไปตรงไหนต่อดี ข้างล่างมีอีกนี่หว่า โอเค งั้นเรา เพ่นกลับเลยแล้วกัน
Convenient.
Target locked.
เพิ่มกำลังความแข็งแกร่งก่อน
Right away. Target locked.
เอ่อ เพิ่มกำลังคนดีไหมเนี่ย เอาปะ เราต้องการกำลังคนเพิ่มนิดนึง
Understood. Hmm. Five by five.
เป็น Ranger หน่อยก็ดี มาตรงนี้
Without fail.
นี่ ไอ้นี้ขายทิ้งไปเลยดีกว่า
Ramp needed.
แล้วเราเอาเป็น sniper
Lock and load. Yes.
มาอยู่ตรงนี้ sniper จริงๆก็ใส่พวกบินได้เหมือนกัน เอ่อ Ranger
Fire at will!
ไป
Granted.
เราไปกันเลย
Formation!
เราจะบุกจากตรงนี้แหละ อืม เดี๋ยว อยากให้ชัวร์ก่อน
Certainly. Sharp. Good idea, human.
อยากให้ชัวร์ ก่อน เราไปสำรวจทางนั้นก่อนดีกว่า เผื่อจะรู้ว่ามีตรงไหนมั่งที่เราต้องใช้
I lead. Effortless.
Grenade!
Raw Latot. Concentrate. Certainly.
โอเคอ๋อ
Sharp thought.
มีนี่ให้เก็บด้วย เก็บไป
Good idea. Effortless. Raw concentrate.
ไปสิตรงไหนตรงไหน
Sharp thought. Good idea. I lead.
มีอะไรใช้ไหมเนี่ย
Effortless. Raw concentrate. Certainly. Sharp thought. Good idea. I lead. Raw concentrate. Certainly.
โอเคไปไปไป
Sharp thought. Good idea. Raw concentrate.
เรียบร้อยถอยเลย
Certainly.
โอเค
Sharp. Good idea, human.
ไปทางนี้เลย โอเค เจอละ ตรงนั้นเองที่เราต้องไปยึด อ้าว ชิบหายแล้วสิ แม่งอยู่ใกล้ๆเลย
Positive.
เออ ช่างมันแล้วกัน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวส่งนี้ไปสำรวจก่อน
Effortless.
มีทรัพยากรตรงนั้นจำได้ที่เห็นเห็นอยู่
Raw concentrate.
นั่นไง
Certainly. Sharp thought.
มีทรัพยากรตรงนั้น ไปเก็บก่อน
Good idea, human. I lead. Effortless.
โอเค
Raw concentrate. Sharp. Good idea.
เก็บไป
Effortless.
อ่ะ ไม่มีละ
Raw talk.
งั้นเราไปเลย
Concentrate. Sharp. Good idea.
ตรงนี้
Human.
Proceeding.
sniper มาตรงนี้
Right away.
สองตัวคุมตรงนี้ไว้
Understood.
ที่เหลือบุกตรงนี้ไว้
Atomic.
Target locked.
แล้วก็เปลี่ยนเป็นไดโพแมทให้พร้อมบุก
Adequate.
โอเค แล้วก็ เอ่อ เอาเป็นเชล สตรอมไปด้วย
Missiles ready.
เพิ่มการ โจมตีหน่อยนึง
Yeah, okay. Grenade!
อ้าว พวกเรา ลุย
Okay, blast!
อ้าว
Energize.
ถล่มไอตัวใหญ่ก่อนเพื่อนเลย
Reverse it.
เอาพวกเราไป คุมพื้นที่ ไว้
Covering ground.
Clever.
To the front.
เอามา คุมพื้นที่ไว้ sniper
Five by five.
ช่วยกันหน่อยเร็ว
Without fail. Target locked.
Good as new coming up.
Yes. Positive.
มาช่วยกันหน่อยเร็วๆช่วยกันหน่อยเร็ว
Proceeding.
Shock bot enabled.
Good as new coming up.
เอาไปกินนี่ เอาไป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 ถล่มกันหน่อยถล่มหน่อย
Good as new coming up.
Recycle this.
Total photonic reversal.
Target locked. Target locked.
ยิงไอ้ตัวนี้ก่อนเลยเอา เอาให้มันตายก่อนเพื่อนเลยเอา
Good as new coming up.
ตูม
Target locked. Target locked.
กำลังพลเพิ่มส่วนเดี๋ยวจีเลยเร็ว
Target locked. Target locked. Target locked. Right away.
sniper ตรงนี้เฝ้าฐานไว้ อีกส่วนหนึ่งอยู่ตรงนี้ไว้
Understood. Five by five.
Shock bot enabled.
งานนี้พวกมันเล่นกันเยอะแน่ ออกมา เชียร์สตอมมาอยู่แนวหน้าเลย
Stationing.
ไม่ต้องกลัวมีเกราะอยู่แล้ว มาหรือยัง เพิ่มระยะนิดนึง
Without fail.
ยิงเลย ยึดเรียบร้อยละ ออกมาอีกแล้ว นี่แน่
Target locked.
อือฮะ นิ่มๆเลยวันนี้อ่ะ <laughs> สุดยอด โอเค <laughs> ฮีโร่ไม่ขึ้นนะ เพราะวันนี้ใช้ฮีโร่ไม่ได้ อ่า แล้วก็ เงินได้มานิดหน่อย เออ ว่ากันไป มาต่อกันด่านหน้าก็แล้วกัน ก็สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Iron Marine part ที่ สามสิบเอ็ด เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผม นาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ